ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมาก ดูสิคะ ว้าวสองพ่อลูกนะคะ เริ่มตกลงกันไม่ได้แล้วว่าเราจะไปที่ไหนกันสองพ่อลูก Are you lock the car yet? พ่อใหญ่ค่อยก็เหมือนเป็นอัลไซเมอร์ Are you lock the car? Go check. นี่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี คือสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนก็ตกนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าความสวยงามของ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี่ ฝนตกเฉอะแฉะแต่ว่าเขาสวยงามมาก